แบรนด์ล้วนๆพี่แบรนด์ล้วนๆเลย แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูวาง เดี๋ยวมาดูกันตั้งแต่เปิดมาสามก้อนสี่ก้อนไม่ได้ถ่ายรูปสักก้อนหนึ่งเลยคือพอตัดเสร็จอ่ะจะถ่ายก็คนถ่ายไม่สบายคนถ่ายป่วยเออไม่ได้ทำเลยอ่ะ นี่นะแต่สามพันถ้วนนะใครจะเอาก็ ว่าตัวนี้ Quiksilver นะเขาเป็นแบรนด์ทุกตัวนะพี่อันนี้หนูลืมบอกเขาก็จะในเป็นงานบุกขนนิดนึงอืม เหลือสามถ้วนนะคะอันนี้สี่สิบตัวนะ สี่สิบตัวสามพันถ้วนก็ตัวเจ็ดสิบห้าบาทพี่ตัวเจ็ดสิบห้าบาท อืมใครจะเอาก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ ดาร์ตนะ แบรนด์ล้วนๆเลยพี่เป็นไงแบรนด์ล้วนเลย บางตัวก็เป็นคล้ายๆแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อขนเป็ดนะ ขนขนเป็ดพาก้าที่มันไม่ไม่หนาเกินอ่ะ มันเป็นทรงผู้ชายนะแต่ก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง ประมาณนี้นะคะ คล้ายๆแบบงานขนเป็ดเนาะตัวนี้ดาร์ต เฉลี่ยตัวละเจ็ดสิบห้าบาท โอ้ไนกี้เท่ว่ะ แบรนด์ทุกตัวพี่แบรนด์ทุกตัว อ่า จะบอกว่าด้านหลังเท่มาก รถอะรถเดี๋ยวใส่ก่อน เออใครเอาก้อนนี้พิมพ์เลยนะ สามถ้วนสามถ้วนปะ ไม่คิดเยอะไม่คิดเยอะ พี่ดำเอาลงได้ปะสิบอะ มันติดเสื้อด้านในวะมันมันติดกับเสื้อด้านในไม่เป็นไร อันนี้เหมือนเขาใส่เอาเขาใส่ด้านเดียวแต่ว่าเขาทำเขาทำสกรีนไว้ด้านในด้วย ตรงมันเท่อะ นี่หนูเคลียร์ก้อนเดียวนะแล้วก็ก้อนไหนก็ปกตินะคะใครจะเอาก้อนไหนก็พิมพ์ได้นะ อืมใครชอบก้อนไหนก็พิมพ์ได้ แบรนด์ทุกตัวพี่แบรนด์ทุกตัวเลย แบรนด์ทุกตัว เห็นไหม แบรนด์ทุกตัว นี่แบบบาง ตัวนี้คลิกนะทรงผู้ชายนะคะพี่ทรงผู้ชาย นี่แบบบาง ฮูดเขาแบบอ่าเก็บได้คือถ้าพี่ไม่ใส่พี่ก็เก็บนี่เขาก็จะมีซิปให้เก็บด้านใน ใครจะเอาก้อนนี้ก็พิมพ์มานะคะ โอ้โคลัมเบียนะเนี่ย นะ หนูมีสเวตเตอร์คอกลมด้วยนะที่แบบเดี๋ยวหนูโละให้พี่ดำไปกินข้าวก่อนก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ดำเอ่อเอาไว้นี่ให้หน่อยสเวตเตอร์คอกลมนะ เออมีมีทิกสัว เออ แล้วก็นี่หน่อยเป็น Men Color พี่ดำ Men Color ที่เหลืออยู่ลูกหนึ่งอะ Men Color Supreme อะ ลูกลูกรีวิวอะ โอเค บางตัวคือมันไม่ใช่งานหนานะคะมันก็จะเป็นผ้าร่มแบบปกติทั่วไปแต่เขาเป็นข้อดีตรงที่ว่าเอ่อมันมีทั้งแบบบางแล้วก็กึ่งหนารวมกันนะคะพี่ขอบคุณมากนะคะ อ่าพี่แคปได้เลยพี่แคปได้เลยแคปเสร็จแล้วพี่บอกหนูนะ ถ้าให้รีดเพิ่มก็แจ้งได้เลยนะคะตัวนี้ Boss Boss E O S S Quiksilver เนี่ยนะคะมันก็เป็นแบบบาง แคปป้าเห็นไหมทรงผู้ชายพี่ดู เดี๋ยวช่วงบ่ายหนูต้องเคลียร์พื้นที่อีกค่ะเพราะว่ามีอีกสองตู้กำลังจะเข้า เอส เอ็ม มาแล้วนะ เอส เอ็ม อ่าโรงงานของ พี เค มาแล้วนะใครที่แบบอยากได้งานสวยๆตู้ สอง เอ ของ พี เค ใช่ปะอ่ารอบนี้เป็น เอส เอ็ม นะโรงงานนี้เขามีกี่โลโก้หนูดีลมาหมดทุกโลโก้เลยหนูแบบว่าหนูจัดคนเดียวเลย <laughs> เออหนูจัดคนเดียวเลยกางเกงทหารไม่มีแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วคือไอ้ก้อนที่เปิดอ่ะหนูก็เคลียร์โปรเฉพาะก้อนก้อนที่เปิดก้อนเดียวพี่แล้วก็ก้อนใหม่ไม่ไม่ได้จัดราคาโปรแต่ว่าตอนนี้ของหมดพี่ อันนี้มีก้อนใหม่นะถ้าพี่จะเอาก้อนใหม่ก็เอ่อยอยักษ์หนึ่งเจ็ดแปดเท่ากับจำนวนนะ คอกลมใช่ไหม เฟอร์เฟอร์หนูมีตาเบ็ดพี่หนูเพิ่งลงโพสต์หนูมีตาเบ็ดเพิ่งลงโพสต์ก็รีวิวได้ถ่ายรูปแล้วดีใจมาก <laughs> ก็รีวิวได้ถ่ายรูปแล้วพี่พี่ดูได้หนูเพิ่งลงแล้วก็ก็รีวิวมีนะคือบางอย่างอ่ะก็มีเวลาตัดตัดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างก็ตัดเสร็จก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเลย บางทีพี่ก็อยากเห็นรูปนะเราเข้าใจ มีมีตาเบ็ดที่หนูลงละพี่เลื่อนดูอ่าหน้า หน้าหน้าหน้าเพจหนูได้ อันนี้หมวกเขาก็ถอดได้นะเขามีเป็นแพ็คไว้ให้ กางเกงยีนผู้ชายนะพี่ดำเออใช่ใช่มันมีอยู่แค่ก้อนเดียวแล้วก้อนใหม่หมดละ พี่โคพี่โคพี่โควิแขนสวยนี่อ่ะ ตัวนี้รหัสเนี้ยหนูเปิดรีวิวหลายรอบแล้วค่ะพี่หลายรอบแล้วแล้วก็พี่แชมป์นะแล้วก็อันเนี้ยจะถ่ายรูป แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีขี้เกียจวางไว้ละ โอ้ยพี่โคอีกแล้วอ่ะ พี่โคเฟอร์สวยอ่ะอ่ะต่อไปเป็นเอ่อสเวตเตอร์คอกลมนะป้ายคิกสูนะ ใครจะเอากางเกงยีนก่อนบ้างกางเกงยีนสีของของผู้ชายมีอยู่ลูกเดียวเนาะยีนสีของจะบอกว่ายีนสีผู้ชายงานวินเทจเยอะมากพี่งานวินเทจงานรุ่นเก่างาน ยู เอส ที่เอาไปแยกเออพี่ต้องเอาไปแยกเอา วันนี้พี่ดาร์นะบ้าวพี่ดาร์ นี่ก็พี่ดาร์นะ อ่ะโอเคค่ะ